ตีสองกับอีก8นาทีมีสาย1สายมารออยู่ชื่อว่าพี่แบงค์เนี่ยพี่แบงค์บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งครับคุณผู้ฟังในจังหวัดอ่างทองครับเมื่อสักประมาณ2ปีที่ผ่านมาบ้านผมพอดีเลยตอนนี้รอการติดต่อพี่แบงค์อยู่นะแล้วก็ตอนนี้สรุปนิดนึงวันนี้ผมมีของมาแจกด้วยเป็นตุ๊กตา Hot Stuff นะครับ1ตัวด้วยกันนะฮะถ้าใครดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยเป็นตุ๊กตาตัวสีแดงนะฮะมีเขาด้วยน่ารักแล้วก็ถือเขาเรียกอะไรไม้สามง่ามอ่ะนะฮะน่ารักเลยใครอยากได้พิมพ์คำว่านัดเดอะช็อคมาแล้วก็ส่งมาที่4689101นะครับพี่ส้มท่าดินแดงพี่เคโลด้วยพี่บิลดินด้วยนะครับแล้วก็พี่คงกระพันบอกว่าคุณนัทไม่สบายหรือเปล่าคะดูไม่สดชื่นเลยรักษาสุขภาพด้วยนะคะคือ พี่น้องทางหน้า Facebook ก็เมื่อกี้นั่งเห็นข้อความอยู่บอกว่าพี่นัทวันนี้ไม่สบายด้วยเปล่าครับผมปกติดีครับด้วยความที่แอร์ที่ห้องส่งมันเย็นก็เลยเอาผ้าเนี่ยมาปิดจมูกไว้จมูกแดงหมดแล้วเนี่ยกลัวมันจะเป็นเขาเรียกอะไรไซนัสอักเสบนะฮะขอบพระคุณด้วยครับที่เป็นห่วงกันครับแล้วก็ยังไงก็ฝากย้อนกลับไปหาคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันเนาะตอนนี้พี่แบงค์อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับ
นัดนะครับ
นัทครับโอเคครับ
คือต้อง
แบงค์ครับ
พี่แบงค์ช่วยส่งเสียงดังอีกนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
คือต้องเกริ่นให้คุณผู้ฟังฟังก่อนว่าพี่แบงค์เนี่ยเมื่อก่อนเป็นช่างตัดผมประจำตัวผมเลยนะเมื่อก่อนแกอยู่ร้านบอกชื่อร้านได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
อยู่เนเวอร์เซคัตถูกปะ เมื่อก่อนตอนที่ผมไว้ผม
ถูกครับ
skinhead อ่ะพี่แบงค์ตัดแล้วพี่แบงค์ตัดเท่มากคือจะบอกว่าพี่แบงค์เป็นคนที่ตัดผมให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ผ่านศีรษะใครมาแล้วบ้าง
ก็มีชนาธิปครับมีธีราทร
นี่
มีพี่มุ้ย
ฮะ
ครับผมแล้วก็นักเตะเมืองทองนักเตะบุรีรัมย์อะไรเงี้ยครับผม
นี่ฝีมือไม่ธรรมดาฮะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแล้วกันว่าตอนนี้
นะครับผม
ตัดอยู่สาขาไหนเนาะเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าย้ายสาขาป่ะ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ย้ายสาขาครับ
โอเคไปอยู่ตรงไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่สาขาทองหล่อครับ
สาขาทองหล่อนะครับใครที่อยากอยู่แถวทองหล่ออยากไปตัดผมกับพี่แบงค์เชิญได้เลยฮะตัดดีจริงๆผมรับประกันได้เลยคนนี้กล้าการันตีฮะเดินไปสาขาทองหล่อบอกว่ามาจองคิวกับพี่แบงค์เลยเฉียบ มา
ครับผม
เข้าสู่เรื่องเล่าของเราดีกว่าพี่แบงค์นะครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดกับพี่แบงค์ด้วยเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองเมื่อสักประมาณ2ปีที่ผ่านมาอ่างทองนี่คือผมก็อ่างทองเหมือนกันพี่แบงค์ก็บ้านอยู่อ่างทองเหมือนกัน
ครับ ครับผม
เกิดขึ้นที่อำเภออะไรครับ
อำเภอวิเศษครับ
ก็บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
วิเศษชัยชาญนะผมน่านึกภาพ วัดแห่งนี้ออกตั้งชื่อเรื่องว่าบวชแก้บน
ใช่ครับผม
พี่แบงค์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้างั้นเชิญเลยครับพี่แบงค์เล่าให้ฟังหน่อยว่า2ปีที่แล้วเนี่ยไปเจออะไรมาที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองครับ
ครับผมเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ผมแก้บนด้วยการบวช5 วันนะครับ
อือหือ
แล้วก็ บวชตามปกติว่าแต่ว่าบวชช่วงกุมภาเป็นวันพระใหญ่อะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ บวชช่วงบ่ายๆของ
อืม
ผมจำได้ว่าวันวิสาขะหรืออะไรสักอย่างครับของช่วงกุมภาครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ บวช บอกคุณแม่ด้วยว่าเดี๋ยวจะบวชให้แม่ด้วยแล้วก็จะบวชแก้บนด้วยครับเพราะว่า
อือฮึ
ทีแรกอะผมบวชตามครบอายุไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าเหมือนตอนนั้น ยังเหมือนเราปฏิบัติตัวไม่เต็มที่อะครับก็เลยอยากจะแบบ
ครับ
อยากจะทำให้แบบอยากบวชอีกครั้งหนึ่งแบบว่าเพื่อจะทำให้เต็มที่อะครับ
ครับ
เหมือนเรา จะได้แบบ ให้แม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็ พอเข้าเรื่องเลยคือแบบว่าพอวันที่บวชเสร็จแล้วก็คือผมบวชตอนบ่ายโมง
ครับ
ก็ ไปหาหลวงพ่อที่วัดเนี้ยครับพอดีว่าวัดที่ผมอยู่เนี่ย
อือฮึ
พี่นัทนึกภาพว่าจังหวัดอ่างทองเราอ่ะวัดจะเยอะมากเลย
ถูกครับ
ก็จะเดิน ไม่ คือใกล้กันมาใกล้กันไปหมดเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าผมเลือกที่ผมวัดที่ผมเลือกเนี่ยคือวัดที่ มีเจ้าวาดอยู่แค่องค์เดียว
ครับ
ครับผมก็แต่วัดใหญ่มากแต่ว่ามีเจ้าวาดอยู่แค่องค์เดียวครับ
ครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวไปอยู่กับหลวงพ่อดีกว่า
ครับ
ครับผมก็เลยก็ ไป หลวงพ่อก็ให้ไปอยู่ที่กุฏิหนึ่งซึ่ง เป็นพี่นัทนึกสภาพศาลาเป็นศาลาสี่เหลี่ยม
ครับ
กุฏิหลวงพ่ออยู่ทางตะวันตก
อือฮึ
ผมอยู่ตะวันออก
ครับ
ซึ่ง มีพระแค่เจ้าวาดกับผม
ครับ
ทั้งที่ข้างๆกุฏิก็มีกุฏิว่างอยู่
อืม
แต่หลวงพ่อก็บอกว่า ท่านอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีห้องน้ำ
เออ ครับ
ครับผมก็ไม่เอะใจอะไรนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าวัดนี้ก็ดูเรียบๆง่ายๆดีอยู่ครับ
อืมๆ ครับ
ครับผมก็ที่วัดก็ไม่ได้เลี้ยงทั้งสุนัขไม่ได้เลี้ยงไก่ไม่ได้เลี้ยงแมวเลยครับคือ
อืม
เป็นวัดสะอาดโล่งๆเรียบๆง่ายๆเลยครับ
ครับ
พอคืนแรกเลยเป็นคืนที่ผมบวชเสร็จ
อืม
ผมก็เข้ากุฏิ ตอนประมาณสักทุ่มกว่าๆก็ช่วงนั้นก็ เหมือนเรายังปรับตัวไม่ได้ครับนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
ดูมือถือไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ช่วงเข้าเวลาช่วงประมาณ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณตีสอง
อา
ตีสองกว่าๆนิดๆคือมันทุกอย่างมันเงียบหมดพี่นัทรู้สึก
ครับ
ถึงแบบบรรยากาศกลางคืนของบ้านเราได้ไหมพี่
อืม อืมที่อ่างทองมันจะเงียบมากเลยเงียบสงัดเลยอะ
ที่จะเป็นเสียงแบบต้นไม้เสียงกลางคืนนะพี่นึกถึงเสียงกลางคืนมีจิ้งหรีดร้องมีแบบว่า
อืม ครับ
ใช่พี่ผมก็ได้ยินเสียง สุนัขหมาหอน ตรงปากทางวัด
ครับ
ซึ่งหอนนานมาก แต่ว่าผมเองก็คงปกติอะไรไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่ามันก็คืนก็คงมีหมาหอนมีหมา
เออๆ
มาเห่าออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่แปลกคือ เสียงนั้นอ่ะ มันใกล้เข้ามามากเลยพี่
อืม
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆทุก10 นาทีจะใกล้เข้ามาทุก10 นาทีจะใกล้เข้ามา
ครับ อือฮึ
ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
แปลกๆแล้วนะ
มันแปลกๆละ
อืม
โอเคก็ไม่ได้คิดเอะใจอะไรก็พยายามจะข่มตานอน พอ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มันก็จะเป็นเสียงแบบเนี้ย คือเสียงหมาหอนหมาเห่าอย่างเงี้ย
ครับ
ตลอด สุดท้ายมาอยู่ตรงหน้ากุฏิผมพี่
อือฮึ
และทุกอย่างคือ ไม่มีเห่าไม่มีกัดแล้วพี่เป็นหอนล้วนๆเลยพี่
ครับ
เป็น10 นาทีซึ่งหอนนานมาก หอนแล้วก็วิ่งแบบวิ่งวิ่งผ่านอยู่ใต้กุฏิวิ่งไปวิ่งมาแบบด้วยความเหมือนแบบลุกเรียน
อ้อๆๆ
พี่นัทรู้สึก ได้ไหมครับแบบวัดเนี่ยหน้าต่างกุฏิมันจะใหญ่อ่ะ
ครับ
ผมก็จะเป็นคนแบบกางมุ้งสีขาวทั่วๆไป
อืมอืม
วัดก็จะนอนเสื่อแล้วเราก็จะนอนปลายเท้าชี้ไปทางหน้าต่างกุฏิที่ใหญ่มาก
ครับ ครับ
หน้าต่างกุฏิมันจะใหญ่เปิด2 บานแล้วก็นอนกลางมุ้ง เราก็จะเห็น บรรยากาศกลางคืนที่เป็น
อา
เหมือนแบบเห็นเงาเงาต้นไม้ต้นตาลอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
เราก็มองเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงมาสักพักหนึ่งครับประมาณผมถ้าจำไม่ผิดคือเกือบจะตี 3
อืม
ทุกอย่างมันเหมือนเราหลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่งอะพี่
ครับ
ทุกอย่างสงัดหมดเลยพี่
อืม
ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นเลย กลายเป็นว่าทุกอย่างเงียบจนผมรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนหรือเปล่าแล้ว
อืม
เราหลุดไปอยู่ตรงไหนของมิติหรือเปล่า
ครับ
ใช่แล้วก็สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงร้องเลยครับพี่
อ้อ
เป็นเสียงร้องวีด
วีด
คือมันเป็นเสียงเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นเสียงนกหวีดอะพี่แต่ว่าความแหลมของมันอะมันแหลมเหมือนผ่านอะไรสักอย่างที่เล็กมาก
อ้อ ครับ
แต่ว่าทุกคน ถ้าคนที่เป็นเด็กบ้านนอกจะรู้ว่างูสิงงูเห่าสิงเนี่ยจะร้อง ปี๊ดปี๊ดอย่างนี้เหมือนกัน
อือฮึ
แต่งูเห่าสิงจะร้องไม่ยาวเป็น 5-6 นาทีหรอกพี่ไม่มีใครร้องได้ยาวขนาดนั้น
ครับ แสดงว่าเสียงนั้นร้องนานมากพี่แบงค์
เป็น10 นาทีเป็น 20 นาทีเลยครับ
โอ้โฮ อืม
ผมเองเนี่ย มีไฟเหลืองๆที่กุฏิก็มีไฟแค่ดวงเดียว
ครับ
ผมเองก็รู้สึกว่า มันน่าจะแบบมีอะไรที่ไม่ใช่ สิ่งที่มันอยู่ในธรรมชาติแล้วล่ะพี่
อ้อๆๆ
ผมก็ พลิกตัวนอนตะแคง พลิกตัวนอนตะแคง
ครับ
ก็ยังมีเสียงก็แบบได้ยินเสียงใกล้มาก
อืม
ใกล้ ใกล้นี่คือใกล้แบบปลายคือหน้าต่างกุฏิเลยพี่
ครับ
ผมก็เลย นอนคว่ำหน้า แล้วก็มองออกไป
อา
มันเป็นเหมือน เงาที่แบบดำและสูงมากอะพี่
ครับ อยู่ตรงไหนพี่
มัน อยู่ปลายเท้าแล้วก็คือมันจะยืนคู่ต้นตาลได้อะพี่
อื มๆๆ
แล้วมันก็จะโยกตามลมไหว
เหรอ
ของใช่พี่อันนี้แบบ
อ้อ
ผมนี่แบบ ตอนเป็นพระนี่แบบรู้สึกแบบโอ้โหนี่พระนะแบบรู้สึกได้เลยพี่
ครับ
แล้วก็ผมก็แบบ จะทำยังไงดีเหมือนสตันอะคือแบบทุกอย่าง มันช็อกอะพี่
อือฮึ
ผมก็เลยรู้สึกว่า จะทำยังไงดีก็เลยแบบว่า ลองดูอีกสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
คือผมก็พยายามทำแบบเหมือนไม่พยายามทำไม่รู้อะทำไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นตลอดเวลาครับ
เออ
จน มันมีช็อตหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกทนไม่ได้เลยคือ มัน มีเหมือนการที่ หน้าต่างอะ จับหน้าต่างเขย่าอะพี่
อืม มันก็จะดังกึกๆๆๆๆๆอย่างงี้เหรอพี่
จริงๆพี่ มันดังแรงกว่านั้นพี่
อา
มันเป็นหน้าต่างไม้ที่เป็นเหมือนหน้าต่างไม้วัดเป็นกุฏิวัดอะพี่
ครับ
มันเปิดปิดเปิดปิดเองโดยที่มันไม่มีลมอะพี่
อืมครับ
ผมก็เลยแบบ จะทำยังไงดีก็เลยตัดสินใจว่าออกไปเปิดไฟตรงที่ในกุฏินะครับในตัวกุฏิผมเอง
ครับ ครับ
แล้วผมก็ เข้ามาในมุ้งทั้งที่ยังมีร่างดำยืนอยู่
เหรอ
ใช่พี่
เออ
ผมก็พอเสร็จแล้วผมก็กราบที่หมอนตัวเอง3 ครั้ง
ครับ
แล้วก็อธิษฐานเลยไม่ได้สวดมนต์เลยนะครับคือแบบผมอธิษฐานจิตว่าพูดบอกมาว่า
อืม
เราจะบวชครั้งเนี้ยเราบวช เพื่อจะให้ได้บุญกุศลนะอย่ามากวนเรา
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวสิ่งที่ผมบวชเนี่ยผมก็จะแผ่กุศลเนี้ย
อืม
ให้กับท่านด้วยแต่ว่า
ครับ
เราบวชแค่5 วันอย่ามากวนเราเลยท่านจะได้บุญเยอะๆด้วยและเราเองก็เราจะได้มีความสงบอะไรเงี้ยครับ
อ้อ อ้อ ครับ
พี่นัทเชื่อไหมว่าทุกอย่างอ่ะมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมหมดเลยพี่
จากที่เหมือนหลุดไปอีกหนึ่งภวังค์ไปเห็นเหมือนคือถ้าพูดง่ายๆคือเห็นเปรต
เหมือน
อยู่ตรงนอกกุฏิของเรา
ใช่ครับ ครับ
ทุกอย่างหายหมดเลยพอพูดคำนี้ออกมา
คำนี้จริงๆที่ผมบอกเลยว่าพอถ้าเราจะอุทิศให้นะเราจะอุทิศบุญที่เราบวชให้ครั้งนี้เราบวชให้อ่ะ
อา ครับ
เราก็จะอุทิศให้ด้วย ก็อย่ามากวนเราจะได้ปฏิบัติ
ได้เต็มที่
กิจของสงฆ์ได้เต็มที่
อืม
ทุกอย่างพี่คือเสียงนกเสียงใบไม้ไหวเสียงจิ้งหรีดกลับมาหมดทุกอย่างเลยพี่
ครับ
และหมาที่เห่าอ่ะมันก็ไม่มีพี่
อืม ครับ
ซึ่งแบบผมเองก็เลยรู้สึกว่า ผมก็เลยออกมา แผ่เมตตา
ครับ
พอแผ่เมตตาเสร็จปุ๊บ ก็นอนหลับ ขณะที่ผมนอนหลับ ครับพี่ คือ มันมุ้งผมอะมัน จะนอนพาดขื่อพอดีคือ
ครับ
วัดก็กุฏิก็จะเป็นขื่อยาวแล้วก็ไม่มีฝ้า
อืม อืม
ก็คือก็เป็นกระเบื้องไปเลย ก็ฝันคราวนี้ก็ฝัน
ครับ
เป็น ตายาย เป็นยายกับตาสองคนครับผม
อืมอือฮึอือฮึ
ซึ่ง เหมือนในฝันคือผมลืมตามาแล้วผมเจ
ครับ
อเขานั่งห้อยขาอยู่บนขื่อแล้วก็มองเราอยู่
อื้อฮืออืมๆ
เสร็จแล้วพอเราเห็นว่าเขาเห็นเขาก็เห็นเราว่าเราเห็นเขาโดดลงมาพี่
ครับ เหรอ
โดดทั้งคู่เลยแล้วก็หายไปพอถึงมุ้งหายไปเลยแล้วผมก็ตื่นมาคือตีสี่พี่ตีสี่ประมาณตีสี่
โอ้โฮ อื มๆๆ
ตีสี่ปุ๊บผมก็ โอ้โหแบบทุกอย่างแบบช็อกมากช็อกมากๆเลยครับแต่ว่าตีสี่อีกวันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ก็เลย
ครับ
ที่วัดผมก็ไม่ได้ไปบิณฑบาตก็จะมีคนมาทำบุญ
อืม ครับ
ทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็โยมแม่ก็มาด้วย
อือฮึ
ก็โยมแม่มาแล้วก็ เช้าออกไปแต่เช้าก็ไปหาหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อก็ แบบท่าน เมื่อคืนเจออะไรไหมแบบซึ่งแบบผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เออๆๆครับๆ
ท่าน หลวงพ่อก็บอกว่าท่านเมื่อคืนเจออะไรไหม ผมบอกว่าเจอสิครับท่านโอ้โหหลวงพ่อผมสุดยอดเลยแบบไม่เคยเจออะไรเงี้ยเขาบอกว่าพระใหม่แล้วก็บวชบ่ายบวชช่วงเย็นน่ะ
อ้อ
คือยังไม่ได้ฉันไม่ฉันอะไรทั้งนั้นเลยคือแบบ
ครับ
ศีลรับศีลเต็มแล้วก็พอบวชเย็นเสร็จก็เข้ากุฏิเลยแบบทุกอย่างคือแบบศีลเต็มมากเลยคือแบบบุญเยอะมาก
อืม ครับ
เขาบอกว่าส่วนมากพระใหม่เนี่ย ต้องฉมังต้องโดนทุกรายอะไรครับ
อ้อๆ
ซึ่งแล้วใช่แล้วก็ ท่านก็เคยพูดเรื่องนี้ว่า ส่วนมากที่เราเจอ ถ้าเป็นเปรตเนี่ย ส่วนมากอ่ะเขาบอกว่าเป็น ญาติเรา
อืมเหมือนเขามาขอส่วนบุญเราอย่างเงี้ยเหรอพี่
พี่นัท นึกสภาพนี้นะพี่
อา
นัทรู้จักพ่อพี่ว่าพ่อพี่ชื่ออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อของพ่อพี่คือปู่
ถูก
พี่รู้จักว่าปู่ชื่ออะไรใช่ไหมครับ
ถูก
แล้วพ่อของปู่คือชวดอ่ะพี่รู้จักไหมครับเรื่องรู้จักยัง
โอ้โฮ
รู้จักไหม
อืมก็
แล้ว
อืม
พ่อของพ่อชวดคือทุกคนพี่นัททุกคนเรามี
ม
ตระกูลเรามีต้นตระกูล
ีบรรพบุรุษต่อๆกันไปอาใช่
นี่ ใช่พี่แล้วพี่รู้ไหมว่าเมื่อ อีกทอดหนึ่งอ่ะเราเคย เราทำบุญอ่ะเราเคยอุทิศส่วนกุศลบอกเราก็บอกชื่อ
อ๋อ
สมมติว่าเราบอกชื่อเนี่ยเราก็จะบอกว่าพ่อเสียแล้วก็บอกพ่อปู่เสียแล้วบอกปู่ชื่อปู่ชื่อพ่อ
ครับ อืม อืม แต่ก่อนหน้านั้นที่พี่แบงค์กำลังอธิบายว่าคือแต่ก่อนแต่
บางทีลืมชื่อชวด
หลังจากนั้นน่ะเรานึกชื่อไม่ออกแล้วอะก็เลยกลายเป็นเราทำบุญให้เขาไม่ถึงถูกเปล่า
ใช่เรานึก มันขาดจากกันแล้วหลวงพ่อก็บอกว่าพออย่างเงี้ยเวลาเราลูกหลานบวชเนี่ยเขาจะรู้ว่าลูกหลานบวช
อืม ครับ
เขาต้องมาหาเลยเพราะว่ารุ่นที่เราขาดไปแล้วเนี่ยไม่มีใครทำบุญให้เขาแล้ว
อืม มาขอส่วนบุญนั่นเอง
ใช่ครับ
พี่แบงค์กำลังจะบอกว่าสิ่งที่พี่แบงค์เจอก็คือเปรตบรรพบุรุษ
ถ้าสวมเหลือง
หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้พี่อาจจะเป็นไปได้คือผมว่าเพราะว่า
อ้อๆ โอเค
เหมือนการที่เราลูกหลานบวชเนี่ยมันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงว่าโอ๊ยลูกหลานบวชเว้ยต้องมาขอบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ยังมีบาปยังมีอะไรอยู่ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ถึงขนาดว่าบรรพบุรุษเรา
อือฮึ ครับ อืม เป็นยังไงบ้างอืมครับ
เป็นยังไงบ้างใช่ครับพี่ คือหลวงพ่อก็เลยเคยสอนผมเรื่องการกรวดน้ำอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อา ยังไงๆ
คือการเวลาเรากรวดน้ำเนี่ยคือถ้าเราบอกชื่อได้ก็คือบอกรู้จักใครก็บอกแต่ว่าคนที่เราบอกไม่ได้เนี่ยก็คือต้องพูดว่า
อา
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวข้าพเจ้า หรือ
อ๋ออืม
ทั้งที่เอ่ยนามก็ดีและไม่เอ่ยนามก็ดี
ครับ
ขอให้ได้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออนี่ก็จริงนะนี่ก็จริงนะอืม
เพื่ อให้มันให้กว้างขึ้นไม่ใช่ว่าเราเจาะจงชื่อคนนั้นชื่อคนนี้แล้วก็เราพอจบคนนั้นก็คือตัดเป็นเจ้ากรรมนายเวรจับเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายไปเลย
ครับ ครับ
กลายเป็นว่า ญาติเหมือนบรรพบุรุษเราบางคนก็อาจจะไม่ได้รับที่เรา
อืม ครับ ที่เราอุทิศส่วนกุศลไปให้
ใช่ใช่พี่
โอเค นะทีนี้พี่แบงค์ผมขออนุญาตย้อนถามพี่แบงค์นิดหนึ่งก็คือหมายความว่าวัดเนี่ยที่พี่แบงค์ไปจำวัดเนี่ยมีแค่ท่านเจ้าอาวาสกับพี่แบงค์สองรูปเท่านั้นเองเหรอ
ใช่ครับไม่มีเลยครับ
ไม่มีใครเลยไม่มีพระรูปอื่นเลย
คือวัดที่ผมบวชเนี่ยค่อนข้างจะเป็นวัดเหมือน วัดออก สายแบบป่าวัดป่าครับพี่คือลูกวัดส่วนมากก็ถ้าจะเป็นวัดที่มันเป็นวัดเจริญเนี่ยมันก็จะมีกิจนิมนต์เยอะอะไรเงี้ยลูกวัดก็จะเยอะ
อา เออถูกๆครับ
แต่ว่าเจ้าวาดผมก็จะค่อนข้างจะแบบเขาจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องกิจนิมนต์หรืออะไรมากมายอะไรเงี้ย
อา ครับ ครับ
ลูกวัดก็จะไม่ค่อยมีมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่
อา ทีเนี้ยเรื่องเปรตเนี่ยเข้าใจแล้วแต่ว่าเรื่องตอนที่พี่แบงค์ฝันเนี่ยที่มีตากับยายคู่หนึ่งนั่งอยู่ตรงขื่อแล้วก็กระโดดลงมาเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็นใครท่านสองคนนี้เป็นใครอะครับ
ผมไม่แน่ใจนะพี่แต่ว่า
อืม
พี่เชื่อไหมว่า ผมอยู่5 วันอ่ะ ผม ทุกเสาของกุฏิผมอ่ะมีตุ๊กแกตัวใหญ่มากอยู่ทุกเสาเลยพี่
ครับ
ซึ่งมันแปลกมากอ่ะแต่อยู่ทุกมุมเสาของทุกเสาที่ผมอยู่เลย
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ไม่ได้ถามว่าเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ แล้วที่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านบอกว่ากุฏิข้างๆก็มีแต่ว่าไม่ให้จำวัดเนี่ยเพราะอะไรอะครับ
ท่านให้เหตุผลว่า ส่วนมาก พระเนี่ยเขาจะให้เป็นแบบกุฏิหนึ่งกุฏิห้องน้ำหนึ่งคนคือพระส่วนมากก็จะไม่ใช้ห้องน้ำรวมกันหรือในสักอย่างนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็เลยแล้วกุฏิที่ผมไปอยู่เนี่ยมันติดห้องน้ำเลย
ครับ
ท่านก็บอกว่าน่าจะสบายสะดวกอะไรเงี้ยครับพี่
อืมอา
แต่ผมก็ไม่ได้ถามลึกต่อเพราะว่า ผมตอนที่ผมบวชอายุครบผมก็อยู่วัดนี้เหมือนกัน
ครับ
ซึ่ง
คือฟังเรื่องของพี่แบงค์เนี่ยโอเคเข้าใจสิ่งที่พี่แบงค์ไปเจอมาแล้วแต่ทีนี้เนี่ย มันเหมือนตอนที่ผมบวชนะเพราะว่าตอนเนี้ย มีหลายคนถามว่า จริงปะครับที่เจอที่เราเคยได้ยินว่าลองพระใหม่ คือพี่แบงค์ผมอ่ะก็ไปบวชที่อ่างทองเหมือนกันที่วิเศษชัยชาญคือไปบวชที่วัดตลาดใหม่พี่แบงค์รู้จักอยู่แล้วแหละคนวิเศษรู้จักอยู่แล้วแหละคือบ้านผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็ผมไปบวชที่วัดตลาดใหม่ครับคุณผู้ฟังก็คือ
รู้จักครับ
ในการนอนก็จะมีพระพี่เลี้ยงอยู่รูปหนึ่งก็คือหลวงพี่บีนะครับเขาก็จะจำวัดอยู่กุฏินั้นอยู่แล้วแล้วเราก็ด้วยความที่บวชใหม่ๆก็ไปอยู่ที่กุฏิเขาลักษณะในกุฏิก็คือเป็นไม้สักแหละครับไม้สักแล้วก็ด้านบนเนี่ยไม่ได้เป็นฝ้านะพี่แบงค์คุณผู้ฟังเป็นเอาจีวรเก่าๆเนี่ยมาแปะเพื่อปิด ขื่อกับคานเอาไว้นึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเงยหน้าไปเราก็จะเห็นแต่จีวรทั้งผืนเลย
นึกออกครับ
แปะอยู่บนกุฏิ วันแรกที่ผมบวชเสร็จครับผมก็เข้าไปแล้วก็หลวงพี่บอกเดี๋ยวเรามาทำพินทุกันก่อนนะก็คือจุด3จุดถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เสร็จแล้วปุ๊บผมก็กางมุ้งนอนซึ่งผมเนี่ยไม่รู้หรอกว่าข้างบนเป็นขื่อหรือเปล่าแต่ว่าผมอ่ะหัวผมก็อยู่ตรงเสาพอดีเลยแล้วก็กางมุ้งนอนแล้วก็หลวงพี่บอกว่า ท่านเอาสังฆติเนี่ยพาดไว้ตรงหัวมุ้งก่อนจะได้กันไว้นะเพราะว่าผีมันกลัว ท่านพูดอย่างนี้เลยนะผมก็นอนพี่พอนอนเสร็จใช่ไหมคือหัวผมเนี่ยติดกับเสาเลยนะด้วยความที่กุฏิไม่ใหญ่มากหัวผมติดกับเสาซึ่ง พอพ้นจากเสาไปก็คือผนังกุฏิถูกไหมฮะ ทางที่คนจะเดินเนี่ยแทบไม่มีเลยเพราะมุ้งติดแล้ว แล้วประตูที่วัดตลาดใหม่เนี่ยเป็นประตูไม้เหมือนไม้โบราณเลยครับเหมือนต้องเอาไม้เนี่ยมาขัดเอาไว้เพื่อล็อกนึกภาพออกไหม แล้วก็เอาโซ่เนี่ยคล้องอีกทีหนึ่ง ในระหว่างที่ผมนอนอยู่เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผม
ครับผม
สลึมสลือตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่ากี่โมงเพราะว่ามืดมากบ้านแถวบ้านเรามันมืดเนอะ
ใช่มืดมากครับ
สิ่งที่เห็นคือมีความรู้สึกว่า มีคนเปิดประตูเข้ามา ประตูถูกเปิดออก พี่แบงค์
ครับ
พอประตูถูกเปิดออกสิ่งที่เห็นคือมีพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาพี่ ใส่แบบชุดแบบห่มดองอ่ะ แล้วก็ใส่แว่นอายุเยอะแล้ว แล้วก็เห็นเอ้า หลวงพี่จะกุฏิอื่นมาหลวงตาจะกุฏิอื่นเดินมาหาเราหรือเปล่าเนี่ยผมก็นอนนิ่งนะก็ไม่ได้กระดุกกระดิกก็ลืมตามอง เชื่อไหมว่าหลวงตาท่านเดินมาครับ แล้วก็มาเดินอยู่บนหัวผมอะพี่
อืม
ไม่จำได้ป่าวว่าซึ่งหัวผมเนี่ยติดกับผนังกุฏิเลยนะ ไม่มีทางเดินเลยนะ หลวงตาเนี่ยมาเดินอยู่ตรงหัวผมเนี่ย แล้วก็มาหยุดยืนอยู่ตรงหัวผมเลย ความรู้สึกคือเหมือนปลายเท้าเขาว่าจ่ออยู่ตรงหัวเราอะ แล้วเขาก็ก้มหน้าลงมามองพี่ซึ่ง ผมนอนมุ้งถูกไหม
ครับ
แต่เขาก้มหน้าลงมาแล้วผมเห็นเขาชัดมากเลยอะเป็นหลวงตาอายุเยอะๆใส่แว่นจำแว่นได้เลยเป็นแว่นสีแบบออกชาๆแล้วก็ คลุมจีวรมาเต็มเลย ผมเงยหน้าไปมองสิ่งที่เห็นเพิ่มเติมอีกคืออะไรรู้ป่ะ ข้างบนจำได้ไหมว่าที่บอกว่าเป็นจีวรที่เอามาปิดเป็นเหมือนฝ้า
ครับ
ผมไม่เห็นจีวรเลย ผมเห็นอะไรรู้ป่ะ
อ๋อ ครับ
ผมเห็นเป็นขื่อเลยพี่คือผมอะ
อืม
นอนตรงขื่อพอดีแล้วตรงขื่อคืออะไรรู้ไหม ผมเห็นเด็กคนหนึ่งนั่งยองๆอยู่อะ อยู่ตรงขื่อเลยนะ แล้วหลวงตาเนี่ย
สุดเลยอะ
ก็เดินออกไป ผมก็มองหลวงตาเดินออกไปแล้วประตูมันก็ปิดแล้วก็มองไปบนขื่อผมตื่นผมมั่นใจผมตื่น 100% สิ่งที่ผมเห็นคือ เป็นจีวรเหมือนเดิมเลยพี่
อืม
ตื่นเช้ามา พ่อมาหาผมผมถามหลวงพี่บี บอกว่าหลวงพี่เมื่อคืนผมเห็นจริงๆผมเห็นว่ามี พระรูปหนึ่งอายุเยอะๆเดินเข้ามาในกุฏิเรา เขาก็ถามว่าลักษณะเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับ หลวงพี่บีอยู่ด้วยนะพ่อก็อยู่ด้วยนะบอกเป็นอย่างนี้ครับลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะใส่แว่นอย่างนี้อย่างนี้ลักษณะตัวท้วมๆอย่างนี้ เชื่อไหมหลวงพี่บีไม่ได้พูดอะไรแต่พ่อผมพูดก่อนคืออะไรรู้ป่ะ หลวงตาเพชร หลวงตาเพชรคือใครรู้ป่ะ
ครับ
คือเป็นเหมือนเป็นทวดของผมเลยต้นตระกูลผมเลยอ่ะแล้วท่านเนี่ยมาจำวัดอยู่ที่นี่มาบวชและจำวัดอยู่ที่นี่แล้วกุฏิที่ท่านนอนเสียชีวิตคือกุฏิที่ผมไปจำวัด
อืม โอ้โห
หลวงพี่บีบอกว่า ไม่ต้องกลัว ท่านมาดูลูกหลาน ท่านมาดูลูกหลานเฉยๆแล้วไอ้ส่วนที่ผมเห็นในตรงขื่อเนี่ยที่เป็นเด็กนั่งยองๆอยู่เนี่ย ก็อาจจะเป็น อะไรก็ได้แถวเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ทำอะไรเราอยู่แล้ว เสร็จปุ๊บผมก็โอ้โห ก็นั่งสวดมนต์เลยนะถึงหลวงตาเพชรเลยนะคือพ่อบอกว่าหลวงตาเพชรลักษณะเป็นอย่างนี้เลยท่านนอนเสียชีวิตตรงเนี้ย เถิบจากเราไปหน่อยนึงอ่ะ
อือหือ
เป็นเรื่องที่ผมแบบฟังเรื่องของพี่แบงค์แล้วผมไปเจอมาซึ่งผม ไม่กลัวนะตอนนั้นคือผมไม่กลัวเลยนะด้วยความที่เราอยู่ในร่มกาสาวพักด้วยมั้งใส่ผ้าเหลือง ผมสามารถเดินไปห้องน้ำตอนกลางคืนได้เลยเดินไปแล้วมีศพตั้งอยู่ด้วยนะผมก็เดินไปนะฮะไปเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยไม่กลัวแต่ว่าตอนที่บวชเสร็จนะครับมันเป็นความเชื่อของคนที่บ้านผมเนอะบ้านเรานะพี่แบงค์
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็คือตอนที่จะสึกเนี่ยนะตอนท่านเจ้าวาดเนี่ยจะดึงอังสะออกเนี่ยให้นึกแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ครับ โอ้เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันผมว่าน่าจะเหมือนกันหลายพื้นที่ให้นึกแต่สิ่งดีๆเลยเราจะสึกแล้วนะให้คิดแต่สิ่งดีๆออกไปยังไงเนี่ยพอท่านดึงแบบเหมือนแบบวูบเลยนะ
โล่งมากเลยอ่ะ
เหมือนใจวูบเลยนะ
มันจะเหมือนแบบ มันวิบวิบไปเลยอ่ะผมจะเหมือนกันเลยครับ
ใช่ ใช่ ใช่นะครับแล้วก็นั่นเป็นประสบการณ์ที่ผมไปบวชมาตอนที่อายุครบอะนะแล้วก็ตอนนั้นผมได้ฉายาว่ากันตะปัญโย ยังจำจนถึงทุกวันนี้นะกันตะปัญโยแปลว่าอะไรรู้ป่ะพี่แบงค์
ครับ
ผู้มีปัญญาอันน่ารัก
อือหือ
<laughs> ดูน่ารักว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
จริงๆคือผมอ่ะผมก็อยากจะทราบเหมือนกันนะว่าทำไมพระอุปัชฌาย์เขาตั้งให้ผมเป็นแบบเนี้ยทำไมต้องตั้งให้เป็นกันตะบัญโยผู้มีปัญญาอันน่ารักนะฮะพี่แบงค์จำได้ป่ะฉายาตัวเองตอนที่บวชคืออะไร
จำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้นะ
น่าจะจำไม่ได้แล้ว
พี่ตั้นจำได้ไหมพี่ตั้น จำไม่ได้เหรอโอ้โหคุณเนี่ยไม่ โอเคพี่แบงค์ขอบพระคุณมากๆครับวันนี้
ขอบคุณมากๆครับ
นะครับแล้วก็ใครสนใจไปตัดผมนะฮะร้าน Never Say Cut ตรงอยู่ใกล้ตรงไหนไปสาขานั้นตัดดีจริงๆครับแล้วก็พี่แบงค์เนี่ยอยู่สาขาทองหล่อนะครับถ้าจะไปเนี่ยโทรไปก่อนแล้วก็ไปจองคิวพี่แบงค์นะฮะผมกล้าการันตีเลยฮะว่าพี่แบงค์ตัดผมดีมากแล้วก็ใช้คำว่าเท่ได้เลย
ใช่ครับ ครับ
เนี่ย
ครับผม
ได้มีโอกาสเจอกันครับพี่คิดถึงนะครับ
เจอกันนะครับคิดถึงครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ